สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blaze of Honor Review ช่องของเราที่นำเสนอการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานยนต์และอากาศยานทางทหารจากแหล่งข้อมูลสาธารณะ เพื่อให้ผู้ชมได้ความรู้และความเข้าใจในภาพรวมอย่างเป็นกลาง วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ JF-17 Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียใต้ JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภารกิจทางอากาศที่หลากหลาย ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้าการโจมตีภาคพื้นดินและภารกิจลาดตระเวนด้วยแนวคิดการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ความคุ้มค่าและการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน รูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องบินยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ ลำตัวมีความเพรียวบางลดแรงต้านอากาศ ปีกออกแบบให้เหมาะกับการบินด้วยความเร็วสูง และการควบคุมที่แม่นยำ ในด้านห้องนักบิน JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการบิน ระบบอาวุธและสถานการณ์รอบตัวได้อย่างรวดเร็ว ระบบ เอช ยู ดี แสดงข้อมูลสำคัญตรงหน้าสายตาช่วยลดภาระของนักบินในสถานการณ์การบินที่ซับซ้อน การจัดวางปุ่มควบคุมได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ใช้งานได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สมรรถนะของ JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก เน้นความสมดุลระหว่างความเร็วความคล่องตัวและพิสัยการบินเครื่องยนต์ให้แรงขับที่เพียงพอสำหรับการขึ้นบินอย่างรวดเร็วและการทำความเร็วเหนือเสียงในบางสภาวะ โครงสร้างลำตัวถูกออกแบบให้ทนทานต่อแรงกดดันสูงในการบินรบ ระบบควบคุมการบินช่วยให้เครื่องบินตอบสนองต่อการบังคับได้อย่างแม่นยำ แม้ในสถานการณ์ที่ต้องการการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ดีขึ้น ระบบเรดาร์ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบินในสนามรบ ด้วยการเตือนภัยและการรับมือกับการคุกคามจากฝ่ายตรงข้าม ความสามารถด้านอาวุธถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศอาวุธอากาศสู่พื้นและอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงทำให้สามารถต่อรับใช้ตามภารกิจที่แตกต่างกันได้อย่างยืดหยุ่น จุดติดตั้งอาวุธหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความหลากหลายในการปฏิบัติการ และทำให้เครื่องบินลำนี้เหมาะกับการใช้งานในกองทัพอากาศของหลายประเทศ ในมุมมองด้านความคุ้มค่า JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีต้นทุนการจัดหาและการบำรุงรักษาที่เหมาะสม เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่จากชาติมหาอำนาจ ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีการบินรบสมัยใหม่ได้ง่ายขึ้น นี่คือเหตุผลที่เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก โดยภาพรวม JF-17 Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่ที่เน้นความสมดุลระหว่างสมรรถนะ เทคโนโลยีและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับภารกิจหลากหลายรูปแบบ และสะท้อนถึงการพัฒนาทางอุตสาหกรรมการบินที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้อ้างอิงจากแหล่งข้อมูลสาธารณะและการวิเคราะห์ทั่วไป ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลลับทางทหารแต่อย่างใด และมีจุดประสงค์เพื่อให้ความรู้เท่านั้น ก่อนจะจบวิดีโอนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Blaze of Honor Review เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวและการวิเคราะห์ด้านเทคโนโลยีและอากาศยานในอนาคต การกดติดตามของทุกคนคือกำลังใจสำคัญของช่อง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ และอากาศยานทางทหารจากแหล่งข้อมูลสาธารณะ เพื่อให้ผู้ชมได้ความรู้และความเข้าใจในภาพรวมอย่างเป็นกลาง วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ JF-17 Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียใต้ JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภารกิจทางอากาศที่หลากหลาย ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้าการโจมตีภาคพื้นดินและภารกิจลาดตระเวนด้วยแนวคิดการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ความคุ้มค่าและการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน รูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องบินยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ ลำตัวมีความเพรียวบางลดแรงต้านอากาศ ปีกออกแบบให้เหมาะกับการบินด้วยความเร็วสูง และการควบคุมที่แม่นยำ ในด้านห้องนักบิน JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการบิน ระบบอาวุธและสถานการณ์รอบตัวได้อย่างรวดเร็ว ระบบ เอช ยู ดี แสดงข้อมูลสำคัญตรงหน้าสายตาช่วยลดภาระของนักบินในสถานการณ์การบินที่ซับซ้อน การจัดวางปุ่มควบคุมได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ใช้งานได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สมรรถนะของ JF-17 Thunder สองพันยี่สิบหก เน้นความสมดุลระหว่างความเร็วความคล่องตัวและพิสัยการบินเครื่องยนต์ให้